อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับ ในเวอร์ชัน 1.7.2 นะครับ มา วันนี้เป็น part ที่ 2 ของเรานะครับ ผมก็ได้ทำการ ไปขุดแร่อะไรนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ มาทำถ่านหินคบเพลิงอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ยน้ำหมูถ่านหินเน้นเอาไปเผาครับ นี่ก็ เอามาเผาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาไปทำคบเพลิงครับ วันนี้เราก็จะไปขุดเหมืองกันนะครับ หลังจากที่ผมขุดไปแค่นิดเดียวคือ ถ่านหินครับ ไม่มีเหล็กอะไรเลยครับ ไอ้ผม โลกนี้มันช่างโหดร้ายอ่ะ โอ้ย ถ้ามีอาการแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้คอมไม่สบาย เดี๋ยวต้องกินยานอนพักหน่อย ที่ขุดเราจะพังแล้ว ดูด้านล่าง โอ้ย หินเยอะอยู่ครับตอนนี้ เจอถ่านหินครับ โอ้ดี สำคัญ แต่ถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นี่ ไม่ต้องขุดเลย <laughs> เราเน้นเหล็ก เน้นเพชร เน้นทอง โอ้จ้า พูดมาเลยนี่หว่า ดวงดีจริง พูดแล้วได้เลย โหเยอะมากอะ เยอะจนไม่อยากขุดอะ เอาอันนี้อีกละกัน โอเคแค่นี้พอก่อนครับ ที่เหลือเราค่อยมาขุด เพราะ pickaxe เราใกล้พังแล้วด้วยนี่ เอาให้พังไปเลยอะ ทำต่อครับ ทำต่อ นี่ครับ แล้วก็ที่ขุดไม้ เดี๋ยวอันเก่าเราทิ้งไป ไม่ต้องการ เรา มีทรัพยากรรอบตัวเป็นหมื่น เป็นหมื่นเลยแหละครับ มา ขุดต่อ เอาหินหยาบเก็บก่อนนะครับ เหล็กก็เอาหินหยาบมา ทำเตาอีกเตาหนึ่ง ขี้เกียจก็มาวางงี้ เรามีถ่านไม้ เอามาแบ่งชุดละ10นี่ครับ แล้วก็แร่เหล็กมาเผาไป ฟาร์มเดี๋ยวค่อยทยอยทำครับ ไป สู่โลกกว้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำอาจจะแหลก แหลกแหลก โอ้โห เริ่มแล้วครับ คอมเริ่มออกอาการแล้ว เออว่ะเราต้องทำดาบด้วย ดาบมันเก่ากากเน่ามากแล้วครับ นี่ของครบเซตเลยครับ ป่ะ ขุดไม้ไป โป๊ะ เป๊ะขุดต่อไป เอา กลับบ้านเนี่ยนะครับเนื้อหมูที่8เดี๋ยวเราต้องทำฟาร์มบ้างแล้ว หมูเริ่มจะสูญพันธุ์ไปจาก บริเวณนี้แล้ว โทษนะ หญ้าพวกนี้ตัดออกให้หมดครับ มันเกะกะเหลือเกิน นี่ก็เผาเสร็จแล้วเหล็ก เอามาทำเก็บไว้ก่อน ไม้อะ ไม้นี้ส่วนมากไม่รู้ว่าไปทำอะไรผมเก็บอย่างเดียวอะ คบเพลิงครับคบเพลิง แปะตุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ก็เผาเนื้อ เรา เริ่มทำฟาร์มดีไหม น่าสน น้ำมีทุกที่ ทำตรงไหนดีอ่ะ เรารู้แล้ว ทำบริเวณนี้ไหมครับ นี่ เดี๋ยวเราจะทำที่บล็อกนี้นะครับ หา ต้องไปขุดดินจากที่อื่น โอ้ขาดแคลนดินไม่น่าเชื่อ คอมป่วย นี่ครับไร่ของเรา น้ำหนึ่งร่องยาวๆได้ปลูกได้4นะครับ4เดี๋ยว4พื้นที่อ่ะไม่รู้เรียกไง ทำนี้เปล่าวะ นี่จอบหินโอเคครับ เราก็เอาผักเรามา มี8เลยนี่ ถ้างั้นก็ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนี่เอง บ๊ายบาย รักทุกคนนะ จุ๊บๆ